มีคนมาขอโอกาสจากคุณ คนคนนั้นเขาเป็นใคร ทำไมเขาถึงต้องมาขอโอกาสจากคุณ คนคนนี้ เรามาดูพลังงานไพ่กันนะ เป็นดวงโดยรวม เป็นดวงแรนดอม มีคนมาขอโอกาสจากคุณ เรามาดูซิ ทำไมเขาถึงต้องมาขอโอกาสจากคุณ คนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอมนะ เป็นดวงโดยรวม เขาทำอะไรผิด เขาทำไมถึงต้องมาขอโอกาสจากคุณ คนคนนี้ แล้วคุณจะให้โอกาสเขาไหม เป็นคลิปแรนดอมนะ เป็นดวงโดยรวมนะ มีคนมาขอโอกาสคุณ เรามาดูพลังงานไพ่กัน เป็นดวงโดยรวมนะ 5 ใบนะ เขาจะมาขอโอกาสคุณ เรื่องอะไร คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนใต้สำรับ King of Cups สี่ไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความสุขร่วมกัน ที่ผ่านมาคุณสองคนอยู่ร่วมกัน พร้อมหน้าพร้อมตากัน มีความสุขอย่างมากมาย สี่ไม้เท้าเมษสิงห์ธนู The Star ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความสุขกันอย่างมากๆ The Star แปดไม้เท้าเมษสิงห์ธนู คนคนนี้จะมีการสื่อสารติดต่อหาคุณนะ คนคนนี้ของคุณจะมีการติดต่อหาคุณ10 ดาบ เมถุนตุลกุมธาตุลม คนคนนี้เขาทำผิดกับคุณ คนคนนี้เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้เดินออกจากคุณไป คนคนนี้ไปมีมือที่สาม คนคนนี้ไปมีคนอื่น ทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้คุณเสียใจ10 ดาบ เมถุนตุลกุมธาตุลม คนคนนี้ทำให้คุณผิดหวัง10 ดาบ เมถุนตุลกุม 9 ไม้เท้าเมษสิงห์ธนู เขามีความคิด เขาคิดมากเวลานี้ เขาทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา ที่เขาทำกับคุณ เขาคิดมาก เขาเครียด เขาคิดเยอะ เขาทบทวนมากมายจากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นายออฟวอน เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ เขาทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมากับคุณ คนคนนี้ เรามาขยายไพ่กันนะ King of Cups คนคนนี้ เขาจะมาขอโอกาสจากคุณ คนคนนี้ที่เคยทำผิดกับคุณ คนคนนี้เคยทำให้คุณเสียใจ เวลานี้เขาคิดได้ เขาจะมาขอโอกาสจากคุณ คนคนนี้ เขายังคิดถึงคุณนะ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณ เขาจะมาขอโอกาสจากคุณ คนคนนี้ ที่ผ่านมาเขาทำไม่ดีกับคุณ ที่ผ่านมาเขาพูดไม่ตรงกับคุณ เขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณ คนคนนี้ ณ เวลานี้เขาอยากจะมาขอโอกาสจากคุณ เขาอยากจะมาขอโทษคุณนะ เรื่องราวที่ผ่านมาขอให้ยกโทษให้เขา เขาจะมาขอโอกาสจากคุณนะ คนคนนี้